ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นายใส่ไงครับไปแล้ว เบิดหลอดแท้ๆผม อู้ อยู่เนาะครับ เกือบเบิดหลอดเลยวะ อู้ตายตายตาย อู้ ขึ้นมาบ่ถึง15 นาทีครับ <laughs> ลอยลูๆมาเลย อู้ ตื่นเต้นครับ อยู่เนาะแต่ว่าไพ่บุบๆอยู่ครับข้างล่างเอายังดินอยู่ครับยังดินอยู่ อุ้ย ขึ้นมายังไม่ทันหายเมื่อยครับต้องเมื่อยต่อครับแบบนี้ อู้ตายตายตาย อยู่นี่มันเหมาะผมมาลงไปทางล่างดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวผมลงไปทางล่างครับ ตัดกล้องแป๊บนึงครับ ซ้ำป่ามันนิ่งนะครับเนาะ ลงมาหอดทางล่างแล้วครับบานี้ ปลายังอยู่ครับแต่ว่าสิดึงเข้ามาได้บ่ครับ มันแน่นเหลือเกินครับ ตกปลาก็ห้อง บ่ไหวแล้วครับแนวนี้ แย่เลย แย่แล้วครับงานนี้ ฟ้ากระสิ ขึ้นมาฝนกระสิตกว่าฝน ปลาไปติดอยู่พุ่นครับ แต่สิอยู่บ่อยู่บ่ฮู้จักครับแต่ว่ายังดิ้นอยู่ครับ งานนี้ต้อง ไข่เปียกแล้วครับผม สงสัยต้องลงครับ ขออนุญาตตัดคลิปนะครับเนาะ ไปเจอกันตอนขึ้นมาเลยครับ เมื่อยครับ ว่าสิได้ครับ ลงไปเอา ตั้งเลยครับ อยู่ตั้งไกลครับสาย ออกไปเกือบเบิดหลอดครับสาย50 เมตร มาแก้มือไม้คลิปที่แล้วครับที่เขายิงบโดนเนาะ ขึ้นมากกับบไดเบาอย่างเลยครับ ก็ขึ้นปืนเสร็จก็เขามาพอดี มือนี้เขามารอฟังครับ ในโอกาสซับครับเอากลางหัวแต่ว่าสลับออกแก้มครับ ตอนแรกผมนึกว่าแต่สิโบอยู่ครับ ผมยานไปพันใหม่อยู่ครับ โอ้เมื่อยครับลอยน้ำ <laughs> โอ้ไม้นี่ไข่เปียกแล้วครับผม เมื่อยครับ เพิ่งขึ้นได้ แป๊บเดียวครับผมเพิ่งขึ้นปืนเสร็จ บ่ท่านแนะนำหันไม้อยู่ครับ <laughs> บ่ท่านได้เบ้าเลี้ยงมงเลี้ยงไม้เลยครับมาหอด ขึ้นยางเสร็จกัน รูๆมาครับบ่ท่านได้ตั้งหลักซ้ำครับผมก่อน โยนใส่เลยครับ ถือให้จบเกียร์ครับ ยังยานบ่มีแต้มอยู่ครับมื้อนี้ ก็คิดว่าสิมีแต้มเดียวแล้วครับมื้อนี้เพราะว่าบรรยากาศบ่เป็นใจเนาะ ฝนก็มาไล่แล้วครับ แต้มหนึงครับ เดี๋ยวลอง ใส่กิโลบ้างครับ ผมว่า 2 กว่าอยู่นะครับ กิโลเขากับมาตรฐานอยู่นะครับ อ้าปากนี่ครับหัวหน้า เกือบ 3 ครับ 29 ครับ เพราะว่า 3 หมดเลยครับ มันมือสั่นครับ 29 ครับ ที่แนมเห็นครับ 29 เดี๋ยวอยู่ครับคลิปนี้ พูดได้ลอยน้ำไกลครับ เมื่อย โอ้ย ยังอยากบ่มีคลิปอยู่ ยังบ่มีคลิปลงอยู่ครับ ช่วงนี้ <laughs> ฝนมันเล็งครับ บ่ค่อยมีคลิปลง ห่างๆ ครับ บ่ค่อยมีแต้มครับช่วงนี้ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ฝนมาแล้วครับ ไว้โอกาสหน้าครับผม เดี๋ยวมาเยี่ยมมายามใหม่นะครับเนาะ วันนี้ใส่ 3 โลครับ ไอ้ไล่ครับ คุ้มค่าที่รออยู่ครับ คุ้มค่าที่ท่าฝนอยู่ครับ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ชื่นชอบคลิปผมอะไรก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ